สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบีนะครับผมเจ้าของช่อง YouTube เซียส เรซซิ่งเบนซินแล้วก็เจ้าของเพจเซียส เรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมตู้ลำโพงบลูทูธ 6.5 นิ้วนะครับผมหน้าเปิดนะครับ เป็นหุ้มหนัง ไอตัวหน้าเปิดนี่เป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็ส่วนชุดตู้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้ เป็นชุดหุ้มหนังหน้าเปิดของดอกลำโพงบลูทูธ 6.5 นิ้วนะครับผมนี่ครับตามที่อยู่ในคลิปเลย ตอนนี้นะครับผมจะ ใส่ได้ทั้งหมดนะครับก็คือมีดอกซับนะครับผม เป็น 6.5 นิ้ว 1 ดอกนะครับอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดอกเสียงกลาง 3 นิ้ว 2 ดอกนะครับผมซ้ายขวาอย่างละดอกนะครับแล้วก็ดอกเสียงแหลม 2 นิ้ว 2 ดอกนะครับซ้ายขวาอย่างละดอกเหมือนกันครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะแกะดูด้านในให้ดูนะครับผมนี่ลักษณะของหน้าเปิด ก็หุ้มหนังแบบนี้นะครับผมเป็นชุดหน้าเปิด 6.5 นิ้ว ข้างหน้าเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็ข้างหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ นี่ครับผม หุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็ใครสนใจครับผมสามารถสอบถามได้นะครับผมที่ เพจเซียส เรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีการ ไม่ได้ทำสีข้างในให้นะครับผมถ้าลูกค้าซื้อไปก็เอาไปทำสีเองได้นะครับผมแต่นี่เป็นตู้ดิบแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือผมรีวิว ก่อน ทำตู้บลูทูธทดลองนะครับผมเพื่อ test ให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับ นี่คือด้านหน้านะครับของตู้บลูทูธ 6.5 นิ้วนี่ส่วนนี้เป็นด้านหลังนะครับผมก็จะมีฝา ปิดเปิดให้เหมือนกันนะครับผมนี่ครับ ของด้านหลังก็นี่จะเป็นตรงที่เราใส่แอมเอาไว้ขับเสียงกลางเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นรูนะครับผม ของ 6.5 นิ้วตัวนี้เป็นเพจนะครับอยู่ที่ 5.5 คูณ 25 ไม้ 12 มิลนะครับผม เป็นเอาไว้ใส่แท็บเพจที่ว่าเป็นแอมนะครับผมอยู่ที่ 5.5 คูณ 25 นะครับผม ตัวนี้เป็นเซนนะครับผม 5.5 คูณ 25 นี่คือเซนนะครับ นี่คือด้านหลังของ ตู้ บลูทูธ 6.5 นิ้วหน้าเปิดนะครับ ก็สามารถเปิดออกมาได้เหมือนกัน หรือใครจะทำเป็นตู้อะคริลิกด้านหลังก็สามารถซื้อมาใส่ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีฝาปิดด้านหลังให้แบบนี้นะครับ ทรงก็จะเป็น งาน ด้านหลังอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็จะหุ้มหนังแล้วก็ข้างในก็จะเป็น ตู้ดิบเรายังไม่ได้ทำสีให้นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็สามารถเอาไปทำสีเองได้เลยนะครับ ผมตู้นี้ ผมขายตู้นี้อยู่ที่ราคา 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ผม เป็น ตู้ 6.5 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้มีอยู่ 3 สีนะครับ ผมตัวนี้เป็นชุดตู้ตัวสีน้ำเงินหน้าเปิดสีฟ้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็เป็นตัวสี ดำหน้าเปิดสีดำนะครับ คือดำล้วนหมดเลย แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็เป็นสีเขียวหน้าดำนะครับ ผมตอนนี้เป็นชุดรีวิวก็เป็น ชุดตู้สีน้ำเงิน หน้าเปิดสีฟ้านะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เป็นตู้ 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้นี่คือ ด้านในของตู้นะครับนี่ครับ ลักษณะแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ขนาดของตู้นะครับ ผมความยาวอยู่ที่ 40 เซนนะครับ ผมสูงอยู่ที่ 24 เซนลึกอยู่ที่ 25 เซนนะครับ ขนาดของตู้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความยาวที่ 40 เซนนะครับ สูงอยู่ที่ 24 เซน ลึกอยู่ที่ 25 เซนนะครับ ผมนี่ไงด้านหลังของตู้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เพจเซียส เรซซิ่งเบนซินหรือว่าใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นความ ลักษณะของความยาวนะครับ ผมก็อยู่ที่ 40 เซนนะครับ ผม สูงอยู่ที่ 24 เซนนะครับ ผม ลึกอยู่ที่ 25 เซนนะครับ ผมนี่ครับลักษณะของตู้นะครับนี่ก็เป็น ตู้หน้าเปิดนี่ครับ ผมนี่ผมก็มีวัดให้ดูจะๆไปเลยครับ ผมนี่ครับ เป็นความ ยาวนะครับ ผมตัวนี้นะครับ หรือว่า ความกว้างก็ได้ครับ แต่ผมเรียกเป็นแบบยาวนะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 40 เซนนะครับ ผมนี่ครับ เผื่อใครอยากรู้ขนาดนะครับ ผมว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ ผมว่าเป็นกระทัดรัดดีครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ที่ความยาว 40 เซนนะครับ ผมส่วนลึกนะครับ หรือว่าความสูงครับผมตัวนี้อยู่ที่ 24 เซนนะครับ ผมจากพื้นขึ้นมาข้างบนขอบตู้ด้านบนนะครับ มีวัดให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับ ว่าขนาดตู้เท่าไหร่นะครับ ผม นี่ครับ ใช้ตลับเมตรวัดให้ดูเลยครับ ครับผม อันนี้มาดูด้านหน้านะครับ ผมนี่ลักษณะของ ทางหน้าตู้นะครับ ผมนี่ก็จะเป็น ชุดเสียงแหลม 2 นิ้วแล้วก็เสียงกลาง 3 นิ้วนะครับ ผมซ้ายกับขวานะครับลักษณะของดอกนะครับ ที่เราเจาะ เราก็ทำสวยๆทรงแบบนี้ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่เราลองเอานิ้วลองวัดให้ลูกค้าดูว่ามันกล่องมันกว้างมันยาวขนาดไหนนะครับ ตามในคลิปนี้เลยนะครับ ผม เนี่ยส่วนตรงกลางนี่เป็นดอกซับเบสนะครับ 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ใครที่ใช้แม่เหล็ก 2 ก้อนก็ยังได้นะครับ 6.5 นิ้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็น 6.5 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตู้ซับนะครับของ ที่ชุดตู้บลูทูธตัวนี้นะครับ ต้องเป็น 6.5 นิ้ว แล้วก็แม่เหล็ก 2 ก้อนก็ยังได้ครับนะ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับยังใส่ได้ นี่ลักษณะของหน้าตู้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีลมตรงช่องของลมระบายของ ตรงซับเบสตรงกลาง แล้วก็เสียงแหลมกลางซ้ายขวาให้นะครับนี่ครับ เป็นลักษณะรวมของ ตู้ชุดลำโพงบลูทูธหน้าเปิดนะครับ ผมนี่เวลาเราปิด เข้าไปอย่างนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมเป็นหุ้มหนังหน้าเปิดสีฟ้านะครับ ผมแล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขายอยู่ที่ราคา 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ตัวนี้ เป็น ชุดบลูทูธหน้าเปิด ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งขอคนที่สนใจนะครับ โอนเงินแล้วก็ผมก็จัดส่งให้วัน ถัดไปนะครับ ผมในราคาอยู่ที่ 1,200 บาท นะครับ ผมตู้ตัวนี้ก็ขนาดอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ 40 เซนสูง 25 เซนลึก 25 เซนนะครับ ลักษณะของตู้ก็สวยๆนะครับ ผมใครที่ชอบแบบเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ ผมมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับ ผมเป็นชุดหน้าเปิดแบบนี้เลยเป็นสีฟ้านะครับ ผมแล้วก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นดำล้วน แล้วก็เป็นหน้าเปิดสีดำแล้วก็เป็นเขียวอ่อนนะครับ ผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมเป็นการรีวิวตู้บลูทูธหน้าเปิดนะครับ ผมใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผมเป็นการรีวิวครับผมก่อนที่ผมจะนำไปติดตั้งเพื่อรีวิวเสียงให้ลูกค้านะครับ เป็นชุดลำโพงบลูทูธ 6.5 นิ้วหน้าเปิดนะครับหุ้มหนังสวยๆมีให้เลือกหลายสีนะครับ ผม นี่คือเป็นชุดตู้ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ผมก็คือสามารถใส่ได้ดอกซับ 6.5 นิ้ว 1 ดอกนะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนใส่ได้ แล้วก็ดอกซับไม่ก็ดอกเสียงกลางนะครับ ผม 3 นิ้ว 2 ดอกนะครับแหลม 2 นิ้ว HK 2 ดอกนะครับ ผมขนาดของตู้ก็ยาวอยู่ที่ 40 เซนสูง 24 เซนลึก 25 เซนนะครับผม เพจแท็บนะครับผมหรือว่าเพจที่ไว้ใส่แอมข้างบนนะครับ ผมก็ อยู่ที่ 5.5 เซนนะครับคูณ 25 เซนนะครับผมไม้ 12 มิลนะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ